สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม สูตรคำนวณหนุ่มบ้านนานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับฮานอยนะครับฮานอยของ วันที่ ยี่สิบสาม เมื่อวานนี้นะครับ วันนี้เกือบจะได้แล้วนะครับ เด่นที่เก้านะครับ แต่มาเป็น เก้าสองสองเก้า นะครับ แล้วก็ เก้าสาม นะครับ เด่นที่ เก้าเก้า นะครับมันเด่นมันชนเก้านะครับ จับผิดสูตรนะครับ เกือบจะได้แล้วนะครับ ยังไงก็ ขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ มันมาเข้าที่ตัวที่เราไม่เอานะครับ มาชนสามตัวนี้นะครับ มันมาเข้าที่เก้าสามนะครับ ออกสองเก้าสามแล้วก็สองเก้านะครับ ของฮานอยพิเศษนะครับ แล้วก็ฮานอย วี พี มาออกเก้าหกนะครับ เก้ากับหัวอีกอีกตัวนะครับ ก็ยังไม่ผ่านนะครับฮานอยเข้าแค่ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับ ครับยังไงก็ มาลุ้นกันต่อนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ถ้าวันนี้ไม่เข้านะครับ วันที่ยี่สิบสี่นี้ไม่เข้าก็ คงต้องหยุดก่อนนะครับ หรืออาจจะลงลงแค่ตัวเด่นนะครับ ให้สมาชิกเอาตัวเด่นไปจับกับเลขตัวอื่นก็ได้นะครับ ครับมาดูสูตร เหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เอาฮานอยพิเศษนะครับ หลักร้อยบวกสิบบนนะครับ เก้าบวกสองนะครับ ก็จะได้สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสองคงที่นะครับ หนึ่งบวกสองคงที่ก็จะได้สาม คราวนี้เรามาเอาเด่นสองตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันกลับเข้ามาใน ตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราเอาทั้งสองตัวเลยนะครับ มาจับชนกันเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่สองครับ เราก็จะใช้ ผลปกตินะครับ หลักร้อยบวกด้วยหน่วยบนนะครับ หกบวก สี่นะครับ ก็จะได้ศูนย์ได้สิบนะครับ สิบตัวนี้เราบวก หนึ่งคงที่นะครับ หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งนะครับ ได้เด่นศูนย์กับหนึ่ง สูตรที่สามครับ เราใช้ หน่วยล่างของปกตินะครับ บวกด้วย หลักร้อยของฮานอย วี นะครับ แปดบวกสองก็จะได้สิบนะครับ ได้ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ครับเราลบหนึ่งแต้มนะครับ ศูนย์ลบหนึ่งก็จะเป็นเก้าครับได้เด่นศูนย์กับเก้าครับสูตรที่สาม และสูตรที่สี่ครับหลัก หน่วย วี พี นะครับบวกหกคงที่นะครับ หกบวกหกก็จะได้สิบสองนะครับได้สองแล้วก็หลักสิบนะครับบวกหนึ่งนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่ง และเอาหนึ่งบวกสองนะครับหนึ่งบวกสองนะครับก็จะได้สาม สามบวก สองคงที่นะครับ ก็จะได้ห้า ครับคราวนี้เรามาดูตัวชนนะครับ ชนที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สามนะครับชนที่สาม แล้วก็ชนที่ศูนย์นะครับ ตำแหน่งหนึ่งตัวนี้มันเป็นตำแหน่งที่เด่นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาเราจะเอาเด่นที่สามนะครับเดี๋ยวเอาเด่นเด่นหนึ่งครับเด่นหนึ่งขออภัย วันที่ ยี่สิบสี่นะครับ เดือนสิบสอง ของฮานอยนะครับฮานอย เด่นหนึ่งนะครับวันนี้ ส่วน คู่นะครับก็จะได้ เราชนเด่นที่ หนึ่งสามศูนย์นะครับ หนึ่ง สามศูนย์ ก็จะได้หนึ่งสามนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์แล้วก็ สามศูนย์ครับ แล้วก็กันเบิ้ลนะครับกันเบิ้ลก็คือ หนึ่งหนึ่งครับ สามสาม แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ ของฮานอย พิเศษนะครับเน้นฮานอยพิเศษนะครับ เด่นที่หนึ่งนะครับวันนี้ ชุดชนเด่นนะครับศูนย์หนึ่งสาม เป็นชุดวินนะครับแล้วก็เด่นที่ เด่นสามตัวนะครับเด่นที่หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์แล้วก็ สาม ศูนย์นะครับ ได้สามชุดนะครับเด่นที่หนึ่งเด่นหนึ่งก็คือ เด่นที่หนึ่ง สามแล้วก็หนึ่ง ศูนย์นะครับของวันนี้ครับของวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ครับผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ ถ้าถูกก็ดีใจด้วยนะครับถ้า ผิดก็ขออภัยไว้อย่างสูงนะครับเพราะว่าลงเป็นแนวทางนะครับตาม สูตรนะครับ ฮานอยนี้แต่ละงวดมันก็เข้านะครับเข้าตัวเด่นนะครับ ถ้าไปซื้อรูด แต่ว่ามันลงลงทุนเยอะนะครับอาจจะกำไรน้อยนะครับ แต่สูตรเด่นนี้มายังเดินดีนะครับสูตรเด่น งวดนี้เด่นที่หนึ่งนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งนี้ เด่นดีนะครับเด่นมาดีนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็เก้านะครับชนเด่นเก้า แล้วก็ของงวดก่อนๆนะครับเด่นศูนย์นะครับมันเป็นตำแหน่งที่ เด่นตัวเดียวนะครับ สำหรับงวดนี้คือเด่นหนึ่งนะครับ ตำแหน่งที่เด่นที่สุดก็คือหนึ่งนะครับของฮานอยนะครับ ครับถ้าไม่เข้าก็คงจะ หยุดไปสักพักนะครับของฮานอย แต่ถ้าตัวเด่นยังเดินดีก็จะมาลงให้สมาชิกได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เลข ตัวเลขตามนี้นะครับ สามตัวก็คือหนึ่งสามศูนย์นะครับ ยังไงก็ฝากสมาชิกพิจารณานะครับประกอบการตัดสินใจนะครับเป็นแนวทางของฮานอยของแต่ละวันนะครับ อาจจะมีสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ครับและสุดท้ายก็ขอให้สมาชิกทุกทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม โชคดีถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันต้อนรับปีใหม่กันทุกทุกคนนะครับแล้วค่อยมาเจอกัน ในงวดต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ